สวัสดีค่ะ วันนี้ณัฐาจะมารีวิววิตามินที่ทานอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นวิตามินสูตรที่แปลกแล้วก็แตกต่างจากที่เคยทานมาตลอดเลยค่ะ นั่นก็คือวิตามินของแบรนด์ Dii Supplement ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้จักแบรนด์เนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มสกินแคร์นะคะ เพราะว่าสกินแคร์ของแบรนด์ Dii เนี่ยก็ค่อนข้างดังมากๆเลยหลายๆตัวนะคะ นอกจาก Dii ที่เป็นสกินแคร์ที่รู้จักกันดีแล้ว ยังมี Dii ที่เป็น supplement ที่ผลิตพวกวิตามินอาหารเสริมโดยเฉพาะแยกออกมาอีกด้วยค่ะ ตัวณัฐาเองเนี่ยเห็นวิตามินจาก Dii ครั้งแรกอ่ะก็คือในวัตสันนะคะ เขามีวางขายอยู่ในวัตสันทั่วไปเลย แล้วก็จะมีโปรโมชั่นบ่อยมากๆเลย แต่จุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะ ที่ณัฐาอยากจะมารีวิวและเล่าให้ทุกคนฟังก็คือว่าเขาเนี่ยมีการแบ่งสูตรสำหรับแก้ปัญหาผิวในแต่ละด้านที่เราเป็นโดยเฉพาะค่ะ แต่สูตรที่เราเลือกที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มีอยู่สามสูตรด้วยกันค่ะ สูตรแรกนะคะ number five Mela ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นการแก้ปัญหา Dark Spot Solution ค่ะ ก็คือว่าสำหรับคนที่มีรอยดำฝังลึก เช่นพวกรอยสิวบนหน้าหรือรอยฝ้ากระที่ฝังลึกอยู่บนผิวเนาะ อ่านแล้วดูน่าสนใจดี เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหารอยดำโดยการทาสกินแคร์อย่างเดียว ยังไม่เคยกินอะไรที่ไปแก้ไขเฉพาะในจุดของเรื่อง Dark Spot เลยค่ะ วิธีการทานนะคะ เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบ ถ้าทานวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยก็เป็นการบำรุงทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าเรามีปัญหาผิวที่อยากจะแก้ไขในเวลานั้นแบบเร่งด่วนนิดนึงนะคะ ก็ทานวันละสองเม็ดได้เลยค่ะ ลักษณะของวิตามินนะคะ ก็จะเป็นเม็ดประมาณนี้นะคะ สาเหตุที่เลือกทาน number five นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีสิวขึ้นที่แก้มสามเม็ดค่ะ แล้วมือเนี่ยซนมากๆ ไม่ชอบให้มันเป็นแบบเป็นตุ่มอยู่ใต้ผิวหนัง เราก็เอามือเนี่ยไปบีบไปเค้นมัน ซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ พอไปเค้นสิวบริเวณนี้ปุ๊บ หัวสิวออกก็จริงค่ะ แต่มันทิ้งรอยไว้ ทีนี้ถ้าใครเคยบีบสิวที่แก้มเนี่ยจะรู้เลยว่าทางหน้าเนี่ยบริเวณแก้มเนี่ยมันเป็นรอยดำที่หายยากที่สุดและมันเกิดการกุ้มใจเกิดขึ้น เราก็เลยลองทานเจ้า number five ตัวนี้ดูนะคะ และสูตรต่อไปนะคะ เป็นสูตรที่ recommend มากๆเลย ก็คือ number seven Glassy ค่ะ คือคำว่า Glassy เนี่ยหมายความว่าบำรุงผิวให้ผิวใสเป็นกระจก ปกติแล้วเนี่ยก็จะทานพวกกลูตาไทโอนที่ปรับเฉดสีผิวจากผิวเฉดหนึ่งให้ขาวขึ้นเป็นอีกเฉดหนึ่ง แต่สูตรเนี้ยชื่อมันน่าลองมากๆเลยนะคะ ใช้คำว่า glassy นั่นหมายความว่าผิวเราเนี่ยจะกระจ่างใสแล้วก็ใสเป็นกระจกนั่นเองค่ะ เจ้าสูตรนี้นะคะ ถ้าไปหารีวิวอื่นๆนะคะ มีรีวิว number seven เนี่ยเพียบเลยค่ะณัฐาก็เลยลองทาน number seven ดูบ้างค่ะ สูตร number seven เนี่ยเขาบอกว่าเป็น brightening skin solution เลยนะคะ ลักษณะของเม็ดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ณฐาทานวันละ สอง เม็ดนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด สอง อาทิตย์หรือว่า สิบสี่ วันนะ อันเนี้ยผลลัพธ์เขาเนี่ยจะไม่ได้บอกว่าผิวเราเนี่ยจะขาวขึ้นเป็นอีกเฉดหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะเป็นผลลัพธ์ในลักษณะที่เป็นผิวสาวเกาหลีที่ฮิตอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นผิว Glass skin นะ ดูหน้าเราเนี่ยแบบเหมือนสะท้อนแสงไฟได้เลยนั่นเองค่ะ สูตรต่อมาเป็น Number eight Aqua ค่ะ เจ้าสูตรนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น Moisturizer Skin นะคะ ลักษณะเม็ดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับเม็ดคอลลาเจนอัดเม็ดอะไรประมาณนี้นี่เองค่ะณฐาเลือกสูตรนี้มาทานเพราะว่าณฐาเองเป็นคนที่ขยันทาสกินแคร์บนหน้ามากๆเลย เช้าเย็นเนี่ยมีวินัยไม่ขาดตกบกพร่องเลย แต่ว่าผิวกายเนี่ยเราขี้เกียจทาผิวมากๆ เราก็จะอาศัยการกินพวกคอลลาเจนหรือว่าเสริมพวกมอยเจอไรเซอร์ในผิวอะไรอย่างเงี้ย ด้วยการทานแทนนะคะ เพราะว่าทานเม็ดหนึ่งเนี่ยก็ให้ผลทั้งตัวเลย แล้วหน้าเนี่ยก็เป็นผลพลอยได้จากการทานด้วย เพราะว่าเราจะเน้นในการทาครีมเป็นหลักนั่นเองค่ะ ทั้งสามสูตรเนี่ยนะคะณฐาทานวันละ สอง เม็ดนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าทาน สาม สูตรเนี่ยณฐาทานทั้งหมดเป็น หก เม็ดต่อวันนะ อาจจะแบ่งเป็นเช้าเย็นก็ได้นะ ไม่ต้องยัดไปทีเดียว หก เม็ดนะคะ ก่อนนอนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ณฐาทานติดต่อกันทั้งหมด สิบสี่ วันค่ะ เพื่อที่จะเอาผลลัพธ์มาให้ทุกคนได้ดูกันอย่างเห็นภาพชัดๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของ Dii Number ไฟว์ ตัวแรกเลยคือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสช่วยลดการสร้างเม็ดสีโดยเฉพาะรอยดำที่ฝังลึกให้ดูจางลง ต่อมาเป็นอะโรเนียเบอร์รี่พืชตระกูลเบอร์รี่ที่หายาก ส่วนช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวเพื่อส่งสารอาหารสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ต่อมาเป็นสารสกัดจากดอกเบญจมาศป่าที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวใหม่และยับยั้งอนุมูลอิสระจากรังสี ยู วี อีกด้วย ส่วนผสมของ Dii Number เซเว่น อย่างแรกก็จะมีสารสกัดจากแครอทมะเขือเทศและดอกแมริโกลที่ช่วยในการเปลี่ยนเม็ดสีจากธรรมชาติทำให้ผิวดู glow ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มีสารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากมะกอกช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระจากแสง ยู วี และมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวชนิดเข้มและลดความหมองคล้ำของผิวอีกด้วย ส่วนผสมของ Dii Number แปด ประกอบไปด้วย โคคิวเทน และคอลลาเจนชนิดไตรเปปไทด์ทำให้ผิวดูเรียบเนียนชุ่มชื้นและริ้วรอยตื้นๆดูจางลง และมีโอเมก้าสามที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งลอกเป็นขุย พร้อมเติมเต็มผิวที่ขาดน้ำ และมีแอลกลูตาไทโอนที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีทำให้ผิวดูสม่ำเสมอผิวดูสุขภาพดีจากภายใน สรุปผลลัพธ์หลังจากทาน สอง สัปดาห์นะ บังเอิญช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรามีสิวขึ้นบริเวณที่แก้ม แล้วเราก็มือซนไปบีบไปเค้นหัวสิวขึ้นมา ทำให้เกิดรอยดำ ใครที่เคยบีบสิวบริเวณที่แก้มจะรู้ดีว่าถ้าเป็นรอยดำตรงนี้มันหายยากแค่ไหน ต่อให้ใช้สกินแคร์ขั้นเทพนะ มันก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ กว่าจะหาย อันนี้เป็นผลลัพธ์ภายใน สอง สัปดาห์ที่เราทาสกินแคร์แล้วก็กิน Dii Number ไฟว์ ที่ช่วยรักษารอยดำฝังลึกร่วมด้วยนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ารอยดำเนี่ยจางลงเร็วมากๆภายใน สอง สัปดาห์ได้เท่านี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ และอยากให้ทุกคนสังเกตไปยังผิวบริเวณรอบๆ จริงๆเราก็จะมีผิวที่อิ่มน้ำอยู่แล้วเนาะ ระยะเวลาที่เราทาน Dii Number เซเว่น แล้วก็ Number แปด นะที่ช่วยเรื่อง Glass skin แล้วก็ช่วยเรื่องผิวฉ่ำน้ำร่วมด้วยเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าผิวเราเนี่ยมีความสะท้อนแสงไฟดูอิ่มน้ำดู Glass skin มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ณฐาสรุปให้ทุกคนได้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจหรือว่ามีปัญหาผิวเฉพาะด้านในเรื่องของรอยสิวรอยดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปซื้อมาทานกันได้เลยค่ะ ในส่วนของรอยฝ้าหรือกระฝังลึกเนี่ยนะคะคิดว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึง แล้วก็ใช้การทาสกินแคร์ร่วมด้วยในในส่วนระยะเวลาการทดลองประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยยังบอกไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นรอยสิวที่เราเพิ่งไปซนไปแกะมันใหม่ๆเนี่ยก็คือช่วยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่อยากจะแนะนำสุดๆเลยก็คือชอบเบอร์เจ็ดมากๆเลยค่ะ ขนาดตอนที่เราพูดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือว่าหน้าเราเนี่ยคือดู glass skin มากๆเลยเนาะ แล้วคิดว่ามันเป็นผลพวงจากการทานเบอร์แปดเข้าไปช่วยด้วย นั่นก็คือพวกมอยเจอไรเซอร์ในผิวอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เขาก็จะมีขายในช่องทางของ Facebook ไอ จี แล้วก็ในวัตสัน ส่วนเรื่องราคาเนี่ยมันก็จะขึ้นลงตามโปรโมชั่นเนาะ อันเนี้ยเพื่อนๆก็ลองหาโปรโมชั่นกันเองดูเนาะว่าช่องทางไหนเนี่ยมันถูกที่สุดนะคะ วันนี้ณฐาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย